จากปากเอ พศินเคลียร์สัมพันธ์เจนนี่ลั่นไม่ได้คิดแค่เพื่อน เอ พศินนักแสดงหนุ่มมากด้วยฝีมือออกมาให้สัมภาษณ์กับอีจันบันเทิง เคลียร์ทุกประเด็นดราม่าที่ถูกโยงถึงเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังมีกระแสข่าวลือความสัมพันธ์ ด้านเอบอกว่าเราไม่ได้คิดแบบเพื่อน เพราะมันคือความคิดที่ยอมรับได้ เอกล่าวพร้อมย้ำว่าตั้งแต่มีข่าวก็ไม่ได้คุยกับเจนนี่เลย และหากการตัดสินใจของเธอคือการสร้างระยะห่าง เขาก็เคารพและเข้าใจในการตัดสินใจของเธอ เอยังเล่าถึงช่วงเวลาที่เคยร่วมงานละครกับเจนนี่ว่าไม่เคยคุยกันแบบส่วนตัวเลย แต่ผมชอบนางเอกทุกคนอยู่แล้ว ผู้ชายที่เป็นผู้นำครอบครัวกับผู้หญิงที่มีครอบครัวได้ มันเป็นความรักที่ปรารถนาและให้เกียรติกัน และนักแสดงหนุ่มยังเผยอีกว่าลูกชายของตนเคยเล่นกับลูกสาวของเจนนี่และเชื่อในความผูกพันที่เคยมีต่อกัน โดยย้ำว่าเราไม่จำเป็นต้องบอกรักกัน โลกไม่จำเป็นต้องรู้ แต่เราสามารถเป็นสุภาพบุรุษเพื่อเธอได้สำหรับเรื่องประเด็นที่เจนนี่เลือกเงียบและหายไป เอ พศินเข้าใจว่าเป็นการปกป้องตนเองและลูกพร้อมยอมรับว่าเธอแคร์เรื่องลูกมาก และการห่างกัน 1-3 ปีเป็นการเว้นระยะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใดๆ แม้จะไม่ได้อะไรเลย ผมก็ยังเป็นเพื่อนที่หวังดีกับเขาเสมอ อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่เรารู้สึกดีด้วย ค่ะทั้งหมดก็เป็นการเปิดใจของนักแสดงหนุ่มเอ พศินนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นเช่นไรนั้น เราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามช่องข่าวสีสันข่าวดารา เพื่อติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบ และหากมีความเคลื่อนไหวต่อไปอย่างไร ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปค่ะ